ครับ อึ๊บครับครับเฮ้ยครับ โอ้ยเตะหนังครับพออัดวิดีโอครับ ครับ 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 ครับครับสองมาเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยมึนครับแทง หนึ่ง สอง สาม ครับ ครับ ครับครับเฮ้ยสองมา สองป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 ง เอ้ยครับโอ้ยสายทิพย์ เฮ้ยเดี๋ยวนะสายทิพย์มา ตามมาเตะครับโอ้ย เฮ้ย เออดึงมันจะไปไวปังครับ ครับ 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 ครับเฮ้ยครับ ครับครับศอกศอก โอ้ย เฮ้ยครับโฟ หนึ่งสองสามสี่โฟหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่เฮ้ยครับ อันนี้ไม่ต้องออกอาวุธหนักไปไวๆปั๊บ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  ปัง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 ไปอีกปังสายมาปั๊บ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  ปั๊บ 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 ปั๊บเฮ้ยหลอกแทงมาโอ้ย ปั๊บ เยียบถีบซ้ายมา โอ้ยออก ออก อัพอัพสอง โอ้โห เฮ้ยวันทูซ้ายมาอัพอัพซ้ายมาเฮ้ยปังปังเฮ้ยอัพ อัพมา อัพ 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 อัพขาขึ้นกันโอ้ยกันดีๆเฮ้ย อัพโอ้ยมือติดคิ้วมาเฮ้ย อัพ อัพ ครับดูครับ เริ่มออกอาการแล้วครับ ได้แล้ว เดินหายใจเดินหายใจย้ำขาไว้นิ่งๆ30 วิ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว ครับ ปึ้ง เฮ้ยฮึบวับฮึบวับวับ วับ วับวับวับเฮ้ยวับ วับเฮ้ยต่อยอย่างเดียวครับครับปัง ต่อยมา ศอก ปังศอกปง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 เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย